โอเคตัดซะก่อน
ดกก็จะสิเก็บเบิดติคราวหน้าก็มาเอาใหม่
ตัดซะก่อนจังสิอัน
ตัดตัดตัดแต่โยนค่อยเก็บ
เออตัดซะก่อนจังสิเก็บอ่ะ
พี่เก็บไปวัดมื้อนั้นถุงบักใหญ่หนึ่ง
แม่นว่ะ
อือฮึ
งามเนาะ
ปีที่แล้วน่ะพี่เอาไปขายได้ตั้งหลายเกือบ100ดอลน่ะพี่เอาเงินเข้าบุญกฐินที่วัด
แม่นว่ะ โอ้
บัดนี้ก็เจ้าของก็ย่างขาพลิก
อืม
ก็เลยบอกโอ๊ยจะแม่นได้บาปได้บุญเนาะว่าซั่นดอก
โอ้ยเอาจั่งใดเนาะบัดนี้ เอ้า
เกิดมาสูงไปจั่งซั้นแหล้ว
เคี้ยวโอ้ยเนาะหัก เคี้ยวก็มีพอได้กินเนาะ
ฮะ
เขือเทศก็มีพอได้กินเนาะ
ไผเจ้าบ่
บ่นะเขือเทศเจ้านะ
ก็ยังว่าบ้านหลังนี้ปลูกทุกอย่างก็ยังว่า อยากได้ก็ไปเก็บเอาไปนี่
คนขยันนะสิ
ขยันปลูกขยันกินแต่คน
ขยันปลูกแต่บ่ขยันกิน
โนขยันปลูกแต่ว่าบ่ขยันกินปลูกเพราะให้มีความสุขนะ
ปลูกเพื่อความสุข
ปลูกเพื่อความสุขใครอยากมา
ไม่ได้ปลูกไม่ได้
ผู้ใดอยากก็มาเก็บกินจังซี้นะน้องว่า
ปลูกคือบ้านเราเนาะ
พี่ พี่เป็นคนมักปลูกให้ผู้อื่นกิน
เฮ้ยเชียด โอ๊ยหักแล้วพี่
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก
มันจองบ่ได้เลยอะจองแล้วมันหัก
อันต้นอันนี้มันหักง่าย เอาออกโลดลิเอาโลด
โอเค
เดี๋ยวคนตัดหญ้ามันสิมาว่าให้พี่
ตำเอาติ
อือฮึ ตัดแล้วก็โยนเข้ากอมันโลด
เอาเลยบาด เอาทางใดก่อนล่ะบาดนี้นะ
มันเป็นหยังมันหลายโพดบ่
มันเอาบ่ได้
มาเธอมาถือกล้องพี่สิเฮ็ดให้มาเธอมาเป็นตากล้องนี่
มันเอาบ่ได้มันทน มันโปร ต้นเดียวแม่นบ่นี่พี่
ต้นเดียวแต่มันแตกตัดให้มันแตก้
โอ มันแตกออกเนี่ยล่ะ
เธอเก็บเอาเด้อ
จักหน่อยก็สิได้อัน
พี่ตัดทิ่มแล้วนะน้องเยอะว่าเนี่ยมันขึ้นมาอีก
เออ
แห้งตัดแห้งแตก
จักหน่อยก็สิได้เอาอัน บันไดปีนเก็บ
โอ้ยแต่ก่อนสูงกว่านี้
แล้วนี่ แม่นบ่
อือฮึ หม้องใดเนี่ย
มือโปรเนี่ยของแท้ เอาหักบัดนี้เอาหัก หักตัวนี้หันพี่
มันหักตัวนั้นนี่
งามงามพี่น้อง มันเปราะเนาะ
มันเปราะ
เบิ่งอันกุ้มพุ่นนะ กุ้มบักใหญ่หนึ่ง ต้องมีผู้หนึ่งจองแหละ ผู้หนึ่งเต็ดตัด
แม่น ไม่หยังดอก
กุ้มนั่นนะ
โอ้ย เสียดายเด้นี่
เนาะ ขายได้หลายนี่ ต้นเดียวก็ได้
ขายก็ได้เงินคักอยู่ แต่ว่าบ่ขาย แบ่งกันกิน ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอา
เก็บเอาติ ไม่หวงว่าติ แต่ว่ามาเก็บเอาโลดติ
เก็บเอา
บ่ได้เก็บให้เด้ติ
บ่คือบางคน
เหี้ย บางคน อุ๊ย
บางคนนี่ขายซุอย่างเลย
อันนั้นเขาก็ขายเนาะ อันนั้นก็
เฮามันปลูก
เอากิ่งพี่ พอละ เอากิ่งนี่ก็พอละ เอาหน่อจังเก็บ พอได้ไป
บ่ต้องมาบัดหน้านี่ ขับรถผ่านบอกพี่อยากได้บักเขือพวง ให้มาเก็บบักเขือพวง มาเก็บโลดไปหยัง บ่จำเป็นต้องรอมาอันนวดมาเนื้อ จะกินกับมาโลด บอกพี่ มาเอาเขือพวงเด้อ ว่าซั่น
อยากได้อันนี้ติ อยากได้บ่นั่นติ นี่พี่น้อง งามหลายนะ อันนี้บักลิ้นไม้แม่นบ่นี่
จ้ะ
ได้กินดอกมันแล้วบ่พี่
ก็ยังว่าปีที่แล้วดอกมาเต็ม พายุมา
โอ้ย เฮอริเคนมาเอากินก่อน
พายุ โอ้ย พายุพัด บ่ได้กินซ้ำ กำลังบักหน่วยสิออก ก็ยังว่า โอ้ย ยังว่า
ติดริมทะเลปากอ่าวเด้อพี่น้อง บ้านเพิ่นบรรยากาศสุดยอด บรรยากาศสุดยอด
ปากอ่าว
เขาเอิ้นปากอ่าวดิเนาะ
จ้ะ
ติดทะเล
ปากอ่าว เอา พอละ ฮ้อน หลายละ ก็อยากได้ โอ้ย ของคนก็ขึ้นไปเก็บ
บักเอิกว่าไง
บักเอิก
เออ โอเค อ่ะ แต่ข้อยสิไปตัดเอาทั้งเทิงนำกับนิดๆ หน่อย
ไปตัดเอาทั้งเทิง
เออ
เกิดมาโตเตี้ย นั่นๆๆ เห็นบ่นั่น โอ้ เดี๋ยว จับไว้ จับไว้นี่ เดี๋ยวสิมาเอาออกนี่ก่อน
ยังไม่โอนยัง เอ๊ะ กันละ ข้อยก็ว่าสิขึ้นไปตัดเอาทั้งเทิงนั่นล่ะนะ
ตัดทั้งเทิงเธอก็เอาบ่ถึงดอก เพราะว่ามันรอดบ่ได้ โอ้ยหลายคักหลายโพดอีพ่ออีแม่เนาะ
หลายเนาะงามกำลังเป็นตะกินไง
กำลังสิอ่อนๆเนาะ
กำลังอ่อนกำลังเป็นตะกิน ยามลมโชยมา
เอาไปแบ่งให้ลูกสาวในเด้อนี่
เอออย่างนี้นี่แล้วก็สิแวะเฮียนลูกล่ะนี่
นี่
เพราะว่าอัน มันอยู่จากนี่ก็บ่ไกลปานใด ทางผ่านนี่นะ ทางผ่านลูกบ้านลูกตอน
บ้านพี่นี่บ่
เอออันไปจากบ้านพี่นะทางผ่านบ้านลูกสาว
โยนไปก่อน
โอ้ยโยนหมด
นี่นะพี่ออนซ้อนนี่พี่อยากย่านมันแก่
นะโอ้ยแต่ก็ว่าเด็ดลงพี่อ่ะพี่ไปว่าตัดโลดงานนั่นนะ มันสูงดอแดหมดนะ
ฮะ
งาน งานดอแดไปนะ
มันสิเป็นดอกอยู่
ไป
เขาบอกว่าแห้งตัดแห้งตัดยอดแห้งอันขึ้นเด้อ
แห้งแตกแห้งขึ้นว่าแห้งสิบานออกเนาะ
แห้งบานแห้งบานเข้าไป ตัดทิ้งแล้วก็ให้เจ้าของเลียวเองเด้อ
อือฮึ No problem no problem ก็สุดยอดแล้วว้ายหักแล้วป่ะ
เก็บไปหลายก็กินบ่เบิดดอก ก็เธอบอกว่าให้พี่หัก <laughs> หรือคนละงาบ่
คนละงา
อ่ะสร้างหัวมันเถอะเดี๋ยวมันก็แตกมาอีกดอก
ของมันแตกได้ ของมันแตกได้
พี่ก็บ่ฮู้ว่าถุงใดของเธอเด้อพี่ก็ญาดไปโลด
ยัดโหลดจะค่อยไปนั่นเอาดอกค่อยใส่ผิด มาพันนะคะเก็บเอา
บ่ต้องเฮ็ดงามดอก ไปรีเอาใหม่ บ่แม่นพี่เหยียบบ่ล่ะ
อืม
ใช้ละหม้องใดอีกอะ
ตรงนี้ละ โอเคแค่นั้นแหละก็พอพี่ thank you หลายๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยเต็มละ เอาโลแบตเตอรี่ละ